นี่คือ Lactasoyman ฮีโร่ที่จะคอยอยู่ดูแลคุณไปตลอดทุกช่วงวัย
ให้ Lactasoyman ช่วยสิ โอ้ยทำไม่ได้เลยอ่ะ ผ่อนคลายสักหน่อย ไปกับ Lactasoyman
โอ้ แก่มากแล้วเนี่ยเรา โอ้ยโอ้ย
ให้ผมช่วยไหมครับคุณลุง
ขอบใจมากๆเลยนะพ่อหนุ่ม แต่เอ๊ะเราเป็นใครเนี่ย
ผมน่ะเหรอ ผมคือ
นมถั่วเหลือง Lactasoy มีโปรตีนจากถั่วเหลือง คุณประโยชน์จากกรดอะมิโน 9 ชนิด ช่วยป้องกันการขาดแคลเซียม ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของกระดูก อร่อย คุ้มค่า คุ้มราคา ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่ม Lactasoy